สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ Watt Chano ค่ะ วันนี้จะมาพาทำไข่พะโล้เต้าหู้หมูสามชั้นค่ะ เครื่องปรุงก็ประกอบด้วยไข่ต้มหกฟอง หมูสามชั้นครึ่งกิโล เต้าหู้ชนิดแข็งหนึ่งชิ้น เครื่องพะโล้ก็ง่ายๆค่ะ มีเพียงรากผักชี กระเทียม พริกไทย โขลกให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วนำไปผัดกับหมูสามชั้นและเต้าหู้ให้หอม ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ เพิ่มสีสันให้สวยงามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ เสร็จแล้วใส่ทุกอย่างลงในหม้อ ต้มด้วยไฟปานกลาง เคี่ยวจนกว่าหมูจะนุ่มเข้าเนื้อ จะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที จะได้พะโล้ที่หอมกรุ่นรสละมุนมากๆค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ